คะ
คุณม่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอ่อนๆ
ครับ เป็นยังไง
อ่อนเนาะ
อ่าถ้าดูสัญญาณเทคนิคล้วนๆเนี่ย วันพรุ่งนี้น่าจะย่อครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดดูสัญญาณอื่น เช่น สัญญาณ fund flow
ๆค่ะ
สัญญาณตลาดหุ้นภูมิภาค มันยังดีฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็แย้งกัน พรุ่งนี้จะเหวี่ยงสองสองทาง
ค่ะค่ะ
นะ ตอนนี้คาดการณ์ภาพรวมลำบากเนาะ เพราะว่าบางวันเนี่ยลบเต็มๆเลยวันรุ่งขึ้นเปิดมาดาวโจนส์บวกหุ้นไทยบวกตามเลย
ค่ะ
มันคาดการณ์ยากเพราะฉะนั้นภาพรวมก็อย่าไปสนใจมาก
อืมๆค่ะค่ะพี่
นะครับแต่แต่ก็ถือว่ามันตึงตัวพอสมควรแล้วครับกับเซ็ตนะฮะ
ค่ะ
อย่าไปใส่เยอะแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ให้หุ้นให้หุ้นเล็กฟอร์มดี
หุ้น
story เด่นสักตัวหนึ่ง
หุ้นเล็กฟอร์มดี
เอาเป็น trading ไป
ค่ะค่ะ
หุ้นเล็กฟอร์มดีกราฟดูดี story เด่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Future Vision
FVC
ตัวนี้เนี่ย story มีสองเรื่อง ถ้าเรื่องที่ธีมปัจจุบันเลยก็คือว่าถ้าเราตามข่าวนะฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราตามข่าวเนี่ยล่าสุดตอนนี้เนี่ยในเขตพื้นที่ที่เป็นที่ที่แห้งแล้งเนี่ยเขาให้มีการขุดบ่อบาดาล
ค่ะ
นะฮะเยอะมาก แล้วก็โรงพยาบาลไม่มีปัญหา ว่าไม่สามารถจะใช้น้ำบ่อน้ำบาดาลได้ ต้องผ่านเครื่องกรองพิเศษครับ Future Vision เป็นเจ้าเดียวที่ขายเครื่องกรองพิเศษใช้ในโรงพยาบาลครับเพราะโรงพยาบาลที่ใช้น้ำเนี่ยสำหรับคนไข้เนี่ยเป็นน้ำอีกแบบนึงนะฮะต้องมีเครื่องกรองพิเศษครับ
อืม
Future Vision เป็นผู้ติดตั้งในโรงพยาบาล เรื่องที่สองเรื่องที่เขาเปิดศูนย์ฟอกไตเทียมฮะไม่ใช่ฟอกไตเทียมดิฟอกไต
ค่ะ
นะครับ Future Vision เนี่ยน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผู้มีศูนย์ฟอกไตใหญ่ที่สุดรายหนึ่ง
อ๋อ ฟอก
น่าสนใจ
ฟอกไตเทียม
เพราะ
ค่ะ
ฟอกไม่ใช่ฟอกไตเทียมนะฟอกไตเลย เปิดศูนย์
ๆ <laughs> ขออภัย
ไตเทียมไม่ต้องฟอกหรอก
โอ๊ย
ไตเทียมมันตัดเปลี่ยนได้
เออ ใช่ ๆ มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนหลุดปากฟอกไตเทียม
<laughs> มัวแต่ไตเทียม <laughs> ฟอกไตเฉยๆค่ะ
เขาเปิดแล้วนะศูนย์ฟอกไตเปิดแล้วนะครับ เขาเปิดแล้วนะฮะศูนย์ฟอกไตแล้วก็
เออ ค่ะ
ขยายด้วย
ค่ะ
นะครับ เพราะอันนี้อันนี้เป็นตัวที่
อืม
พลิกสถานการณ์ของบริษัทขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ผมว่า
ค่ะ
ผมว่าน่าติดตาม ไม่เป็นไรเราก็เทรดไปตามฟอร์มของหุ้นตามฟอร์มของ
ค่ะ
story นะครับ
ค่ะ
ให้แนวต้านไว้
ค่ะ
วันพรุ่งนี้จะมีแนวต้านอยู่ตรง สามจุดสองศูนย์
ค่ะ
แนวหลุดนะครับ วันนี้ผมนั่งดูตัวนี้อยู่ทั้งวันแนวหลุดมันเกาะเกาะอยู่ตรงนี้เลี้ยงๆอยู่ตรงสามบาทสามบาทสองเนี่ยถ้าหลุด สองจุดเก้าหก เราเลิกคบกับเขาไปสักพักนึง
อืม <chuckles>
สองจุดเก้าหก นะฮะ
ค่ะ
เป็นแนว cut loss
ค่ะ
สามจุดสองศูนย์ เป็นแนว take profit สามจุดสองศูนย์ ถ้าเกิดว่าทำสองศูนย์ผ่านไปได้เนี่ยมันยาวเลยนะ เพราะว่ากราฟ day มันเป็นกราฟครึ่งวงกลมฮะ
ค่ะ
สามบาทห้าสิบผมผมอยากจะลุ้นสามบาทห้าสิบสีแยกหุ้นตัวนี้เพราะเวลาวิ่งวิ่งเร็วมากเลย
ครึ่ง ค่ะ
นะครับสองแนวครับ สามจุดสองศูนย์
ค่ะ
take profit หนึ่งแนว แล้วก็ถือเผื่อไป สามจุดห้าศูนย์
อ๋อ สามจุดห้า ด้วยนะคะ
ใช่ครับ สามสองศูนย์ เผื่อไว้ขายครึ่งหนึ่งแล้วก็ลุ้นไปลุ้นไปไป
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้ฝากหนึ่งตัว Future Vision ตัวย่อ FVC ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
อาขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ